1/8ไล่ตามห้องไปนะครับ
ช่วงเช้านี่มอไหนบ้างครับ
ตอนเช้าม.1 ครับ 1/1 ถึง 1/8 ครับ
ครับ
9 ถึง/16 ครับ
ภาคบ่ายเนาะ
ครับผมนะแล้วมาตรการเราค่อนข้างจะเรียนนะครับ นะส่งผลการตรวจ ATK ทางผู้ปกครองนักเรียนแล้วเราจะติดสติกเกอร์นะนายสแกนเสร็จปุ๊บเดินมาส่งหลักฐานที่ถ้าเตรียมถ้าถือมาแล้วไปเดินไปหาคุณครูเลยลูก
ใช่ค่ะ
มานี่ก็เอานี่แหละ
ที่กำหนด
นะคะลูกจ๋า 2,000เลยเหรอคะมีเศษ200ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี
แจ้งผู้ปกครอง อย่างนี้นะครับม.1 นะครับม.1 ประถมนิเทศ 1นะครับมาโรงเรียน นะครับเพื่อประถมนิเทศ วันที่7 โมงเช้านะครับแต่งตัวชุดนักเรียนของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีมานะครับใครไม่มีหลักฐาน หรือหลักฐานไม่ครบ ที่ยังไม่ได้นำส่งในวันนี้ให้นำมาด้วยนะครับ ครับวันที่นะฮะ7 พฤษภาคม นะครับ เพราะฉะนั้นให้ นักเรียน นะครับผู้ปกครองรับทราบว่าจะมีการประถมนิเทศนักเรียนม.1 สถานที่ตรงนี้นะครับ7 โมงเช้านะครับ
ก็ทันนะ ก็ทัน
อันนี้ไซส์เสื้อใช่ไหม เดี๋ยวเสื้อตรงนี้อื่นมาก่อน
เรียนนะครับที่นี้นะครับ
เปลี่ยนชื่อและนามสกุลใช่ไหมคะ อันนี้เห็นแต่ใบเปลี่ยนชื่อค่ะ
ครับ
ชุดที่3เป็นสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน
ครับตอนนี้ครับเราก็
นะคะต่อจากนั้นเป็นสำเนาทะเบียนบ้านของบิดาและมารดานะคะ
วันนี้ก็มาวันรับมอบตัวม .1/1 ม .1/8 ช่วงเช้าวันที
ถ้าในวันนี้ผู้ที่มามอบตัวไม่ใช่บิดาและมารดา
่ 2 เมษายน 65 นะครับ แล้วก็
จะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครองอีกหนึ่งชุดนะคะ
คณะครูบาอาจารย์ก็ ในเสื้อสีฟ้านะครับ ก็ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนักเรียนทุกคนนะครับ
แล้วในกรณีที่ผู้ปกครองมีการเปลี่ยนชื่อนะคะผู้ปกครองหรือบิดามารดาหรือตัวนักเรียน
เข้าสู่ รั้วศรีธานีฟ้าขาวนะครับ วันนี้ก็อากาศสดใสครับ
มีการเปลี่ยนชื่อจะต้องเพิ่มเอกสารใบเปลี่ยนชื่อ
ก็ไม่เชิงสดใสฝนตกครับแล้วอากาศถึงหนาวนิดหน่อยนะครับ
นะคะ หรือในกรณีที่มีการรับรองบุตรบุญธรรมก็ต้องรบกวนขอเอกสารชุดนี้หนึ่ง
ครับ บอกยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ตรวจมาจากที่บ้าน ตรวจเองหรือให้ผบตรวจให้หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตรวจนะครับ สำหรับภาคเช้านะครับจะเป็นแค่ ห้อง1/1 ถึง 1/8 เท่านั้นนะครับ ห้องอื่นก็จะ ภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นห้อง
ดีครับ
นักเรียนและผู้ปกครองที่มามอบตัวในวันนี้นะคะ
มาตรงนี้ ผมแจก ATK ครับ
ซองสีน้ำตาลเป็นตามแล้วนั่งเช็ครอเหล่านี้นะคะ
เครื่องสแกนนะครับ หรือ ส่งผลตรวจ ATK นะครับ
รวมไปถึง
ที่ท่านไปตรวจ
ด้านใช้ตรวจสอบอีกรอบนึงว่านักเรียนได้เขียนชื่อตัวเองหรือยัง
ต้องรบกวนนี้ครับช่วงนี้นะครับ อำเภอโนนสูงเราก็ค่อนข้างจะ
ชื่อสกุลและก็ชั้น
เยอะพอสมควรนะครับ
ม.1 ทับอะไร เขียนให้เรียบร้อยและซอง
นะทางโรงเรียนจะติดสติ๊กเกอร์ให้แล้วท่านจะดำเนินการต่อในเรื่องการตรวจเอกสารได้เลย ส่วนท่านใดหรือนักเรียนคนใดไม่ได้ตรวจมาให้แจ้งที่ผมนะครับ ให้แจ้งที่ผมนะครับ นะเตรียมเอกสารเลยนะครับ ผ่านเครื่องสแกนเสร็จเดินไป
หรือว่าจะเรียนมาโมนะคะท่านถ่ายเอกสารที่ว่านั้นได้เลยนะคะเอกสารฉบับใดที่ถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนของบิดามารดาหรือของใครก็ตามให้ผู้ปกครองที่มามอบตัวเด็กในวันนี้เป็นผู้เซ็นสำเนาถูกต้องเซ็นสำเนาถูกต้องนะคะให้ระวัง หมดมาครบ2ชุดแล้วหรือยัง นะคะเอกสารที่จะต้องใช้สอง แบบบันทึกรายงานสุขภาพนะคะอันนั้นส่งตัวจริงได้เลยเอกสารที่ถ่ายมาแล้วทั้งหมดให้คนที่มามอบตัววันนี้เป็นผู้เซ็นสำเนาถูกต้องท่านสามารถเซ็นด้านข้างหรือเซ็นอีกจุดหนึ่งบนเอกสารได้เลยนะคะ เอกสารในส่วนที่โรงเรียนแจกให้ในซองสีน้ำตาลที่เป็นการกรอกข้อมูลให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายผู้ปกครองติดรูปถ่ายนักเรียนให้เรียบร้อยอันนี้ถ่ายจุดที่1ไปจุดที่2รับค่าเครื่องแบบ นะคะต่อด้วยการมอบตัวในวันนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ นักเรียนโรงเรียนเจอกันอีกครั้งในวันที่ 7 พฤษภาคม
มามอบตัวในวันนี้นะครับ โอแต่เจ้าหนังสือโรงเรียน
วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ
โรงเรียนโนนสูงศรีธานี
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผู้ปกครองที่มาถึงนะครับผ่านเครื่องสแกนนะครับ
วันนี้จัดกิจกรรม มอบตัวนักเรียนในระดับชั้นม
ผ่านเครื่องสแกนส่งผลตรวจ
.1
ATK นะครับ
เป็นไปตาม
ทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง
ปฏิทินของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สแกนนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับช่วงเช้าวันนี้ม .1 ครับ
เอกสารที่1 ก็คือกม .1 ค่ะท่านมีหรือยังแล้วก็ใช้ตัวสำเนาด้วยนะคะถ่าย
วันนี้มีม .1/1 ถึง 1/8
ช่วงบ่ายก็
เอกสารมา
ช่วงบ่ายก็ 9 ถึง
เซ็นตัว เองนะคะ
16
16 ครับวัน
ถ้าไม่มี
สแกนเสร็จส่งผลตรวจ
พรุ่งนี้วันที่ 3 ก็ม
วันพรุ่งนี้ก็เป็นในระดับชั้นม .4 ก็แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเช่นเดียวกัน
ATK นะครับไม่ว่าจะเป็นรับรองหรือว่าเป็นรูปถ่าย แบบเครื่องถ่ายบัตร
เพราะว่าเราต้องดำเนินการตามมาตรการ
ถือก็ได้นะครับ
นะคะ
การป้องกันโควิด
หรือเป็นเอกสารที่ตรวจหรือสแกนก็ได้นะครับ
บ้านนักเรียนบัตรประชาชนนักเรียนค่ะ
-19 เป็นไปตามหนังสือสั่งการของ
ส่วนท่านใดที่ไม่ได้
ทะเบียนบ้านบิดา
สพฐ.
ตรวจการ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นะคะแล้วก็นั้นก็เป็นแบบบันทึกสุขภาพของโรงเรียนแจกให้ใช้ตัวจริงส่ง
สแกนเสร็จก็ ส่งผลตรวจ ATK ทางนักเรียนและผู้ปกครองที่มามอบตัวนะครับข้างล่าง
นะคะ เลยเพราะถ้าท่านมาถึงตรงแรกท่านไม่กรอกคุณครูอาจจะให้ท่านไปต่อแถวใหม่จะเสียเวลาถ้ายังไม่ครบให้ใต้ถุนอาคาร4หลังเสาธงนะคะทางโรงเรียนมีบริการท่านสามารถเดินไปถ่ายเอกสารจุดนั้นได้เลย
จุดนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ จุด
ตรง
ค่ะ
นี้
นี้ไม่มี
คล้าย
อย่าลืมในส่วน
ปัญหาแล้วครับ
ๆเด็ก
ของการกรอกเอกสารให้ครบ
ดีหน่อยดีหน่อยคือฝ
ติดรูปถ่ายนะคะเอกสารที่โรงเรียนแจกให้
นตกแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองทยอยมา
อ๋อ
การบริการก็เลย
ท่านกรอก
อันนี้จะ
เลื่อนไหลครับ
อาจารย์ช่วยดูแลเรื่องจะ
นะคะพร้อมทั้งติดรูปถ่ายให้
ครับ
นักเรียนเข้าที่
ไม่ให้ผู้ปกครองนั่ง
เรียบร้อยเท่านี้กระบวนการของการมอบตัวจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว
มาให้ผู้ปกครองนั่งรอครับนั่งพักคอยเตรียมเอกสารคอย
อ๋อคอยในการ
ระหว่างที่ท่านนั่งรอเฉยๆก็ตรวจเอกสารแล้ว
ตรวจสอบเอกสารเนาะเป็นห้องใช่ไหม
ครับ
ทับ
ก็
เป็นห้อง
1 จนถึงทับ8 ช่วงนี้เนาะ
เซ็นสำเนาถูกต้องได้เลยนะคะ
1ถึง 8ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
สำเนาถูกต้องการเซ็นเอกสารไม่เซ็นบนเอกสารตัวจริงนะคะให้ท่านเซ็นเฉพาะตัวที่ถ่ายเอกสารมาเท่านั้น นะคะและเตรียมเอกสารตัวจริงมาด้วยเพื่อที่ทางโรงเรียนจะได้ตรวจสอบระหว่างสำเนากับตัวจริงไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือปกนะคะให้เตรียมตัวจริงมาด้วยนะคะทางโรงเรียนจะมีการตรวจสอบเอกสารระหว่างตัวจริงและตัวสำเนาค่ะ
ทางผู้ปกครองและนักเรียนที่มามอบตัวด้านล่างครับด้านล่าง สแกนด้านล่าง ก็จะมี
ครับก็ วันนี้ก็มอบตัวนักเรียนนะครับวันนี้วันที่2 เมษายน 65นะครับ ก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกคนที่ไว้วางใจโรงเรียนโนนสูงศรีนะครับเอานักเรียนมา เข้าเรียนที่โรงเรียนโนนสูงศรีนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ 1/9ถึง1/16ครับ วันนี้วันที่2 เมษายน 65มอบตัวนักเรียน
รอที่นั่งรอในระหว่างรอได้ค่ะท่านผู้ปกครองหยิบซองสีน้ำตาลขึ้นมานะคะในซองสีน้ำตาลนะคะจะมีช่องให้เขียนชื่อ ส่วนด้านตรงข้ามนะคะตรงข้าม เรียกง่ายๆก็คือใบไหนที่โรงเรียนให้กรอกครบถ้วนสมบูรณ์ท่านไปต่อจุดที่ 2จุดนี้จะรับเอกสารท่านไว้นะคะแต่ก่อนจะรับจะขออนุญาตตรวจเอกสารที่เป็นสำเนากับเอกสารตัวรวมไปถึงปเอกสารที่ถ่ายมาค่ะเอาตัวจริงและตัวสำเนาได้ตรวจนะคะเขา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับลูกศิษย์ครับ
จ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนให้กับผู้ปกครองจะจ่ายให้ท่าน450 บาท นะคะต่อจากนั้นก็จะเป็นปกครองต่อไปที่วัดตัวตัดหนังสือแล้วก็กลับบ้านได้อย่าลืมนะคะจุดที่ท่านผ่านไป คุณครูท่านอาจจะต้องกลับมาใหม่ นะคะตรวจสอบให้ดีนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่วันนี้ประสบปัญหาเมื่อที่ท่านมอบตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะมีร้านค้าได้นำเครื่องแบบชุดหากวันนี้เราได้รับเงินค่าเครื่องแบบแล้วสามารถที่จะสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนกระโปรงนักเรียนกางเกงนักเรียนนะคะรองเท้าถุงเท้าสามารถสั่งซื้อได้เลยบริเวณอาคารร้อยว่าถูกระเบียบของโรงเรียนแน่นอนท่านไม่ต้องไปหาซื้อข้างนอกให้ ก็จะเป็นขั้นตอนของการมอบตัวในวันนี้ยังถ่ายเอกสารมาไม่ครบหรือยังไม่ได้ถ่ายมานะคะทางโรงเรียนมีบริการถ่ายเอกสารด้านหลังเสาธงท่านเดินไปท่านเจอเลยเครื่องถ่ายเอกสารตั้งอยู่ตรงนั้นค่ะ
ค่ะคุณค่ะถ่ายรูปแบบมีความสุขเลยค่ะ ไม่ที่ทำไมที่ปัญหาอยู่คนเดียวอะ ทำงานอย่างมีความสุขเลยค่ะ